เรื่องเล่าในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับการทดลองเกี่ยวกับความรักครับ ซึ่งเป็นทฤษฎีที่โด่งดังทฤษฎีหนึ่งที่เรียกว่าทฤษฎีสะพานแขวนนะครับ เพื่อนๆก็น่าจะเคยได้ยินเรื่องของทฤษฎีนี้ เรื่องเนี่ยมันเริ่มขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ครับ โดยนักวิจัยที่ชื่อโดนัลด์ ดันทัน และอาร์เธอร์ เอรอนครับ เป็นนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียของประเทศแคนาดาครับ ดันทันและเอรอนเนี่ยได้ทำการสุ่มชายโสดครับที่ไม่ได้แต่งงานและก็ไม่มีแฟนด้วยในขณะนั้น โดยอายุจะอยู่ราวๆ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีครับ มาทั้งหมด สามสิบสาม คน และนำพวกเขาเหล่านี้ครับไปที่สะพานแขวนข้ามแม่น้ำคาปิลาโนในเมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดา โดยสะพานแขวนแห่งนี้มีความยาว สี่ร้อยห้าสิบ ฟุต หรือประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมตร ความกว้าง ห้า ฟุต หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรครับ มันเป็นสะพานที่สร้างโดยใช้สายเคเบิลผูกไว้กับแผ่นไม้ และเป็นสะพานที่ว่ากันว่ามีแต่คนกล้าเท่านั้นที่จะเดินข้ามไปได้เพราะสะพานแขวนคาปิลาโนนี้มีชื่อเสียงด้านการสร้างความหวาดกลัวครับ ยิ่งเดินนะครับมันจะยิ่งแกว่งใช่ไหม และราวจับเนี่ยมันจะอยู่ต่ำกว่าสะพานแขวนโดยทั่วไป แถมตัวสะพานนะครับอยู่สูงจากพื้นดินถึง เจ็ดสิบ เมตร ก็คือถ้าใครพลัดตกลงไปเนี่ยยังไงก็น่าจะตายอะฮะ ไม่น่าจะรอด ดัตทันและเอรอนเนี่ยให้ชายโสดกลุ่มนี้เดินข้ามสะพานไปทีละคนทีละคน โดยที่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะมีผู้หญิงรูปร่างหน้าตาดีถือคลิปบอร์ดรออยู่ เธอเนี่ยถูกจ้างให้มาเป็นหน้าม้าในการทดลองครั้งนี้ครับ เมื่อผู้ชายแต่ละคนเนี่ยเดินข้ามสะพานแขวนไปแล้วเรียบร้อยเนี่ย ผู้หญิงคนดังกล่าวก็จะทำการขอสัมภาษณ์ โดยอ้างว่าเป็นผู้ช่วยนักวิจัยในหัวข้อความสวยงามทางธรรมชาติ และความคิดสร้างสรรค์ของดันทันและเอรอนนั่นเองครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยทั้งดันทันและเอรอนเนี่ยก็ไม่ได้สนใจในหัวข้อวิจัยเรื่องนี้เลย โดยบทสัมภาษณ์เนี่ยก็จะมีคำถามเช่น คุณอายุเท่าไหร่ คุณจบการศึกษาจากที่ไหน คำถามเกี่ยวกับจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์อื่นๆ ไปจนถึงคำถามที่ว่าเคยเดินข้ามสะพานแห่งนี้มาก่อนหรือไม่ จากนั้นนะครับ บทต่อไปที่ดันทันและเอรอนมอบหมายให้หน้าม้าผู้หญิงคนเนี้ยเล่นตามก็คือเธอต้องกล่าวขอบคุณพร้อมกับบอกพวกเขาว่าถ้าคุณต้องการข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับการวิจัยสามารถโทรมาคุยได้ในภายหลัง ว่าแล้วเธอก็เขียนชื่อกอเรียและเบอร์โทรลงในกระดาษก่อนจะยื่นให้ผู้ชายแต่ละคน อีกหนึ่งวันครับ ดันทันและเอรอนเนี่ยสุ่มชายโสดกลุ่มใหม่มาอีก สามสิบสาม คนเช่นเดียวกัน และนำพาพวกเขาเหล่านี้ไปยังสะพานข้ามแม่น้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับที่แรกครับ มันเป็นสะพานไม้ข้ามแม่น้ำแบบธรรมดา ไม่ได้มีความหวาดเสียวใดๆ และหลังจากเดินข้ามเรียบร้อยเนี่ย ผู้หญิงคนเดิมก็จะขอสัมภาษณ์แบบเดิม แต่คราวนี้เธอเขียนชื่อให้กับการทดลองที่สองนี้ว่าดอนน่า ถ้ากลุ่มชายโสดโทรมา ดันทันและเอรอนจะรู้ได้ว่าเป็นชายโสดจากกลุ่มไหน ด้วยการถามว่าต้องการติดต่อใครระหว่างกอเรียและดอนน่า ถ้าต้องการติดต่อกอเรียก็คือกลุ่มแรกจากสะพานไม้สูงที่น่าหวาดเสียว ถ้าโทรหาดอนน่าก็คือสะพานไม้ธรรมดาที่ไม่มีความตื่นเต้นใดๆ หลังจากการทดลองเสร็จสิ้นนะครับ ดันทันและเอรอนพบว่าครึ่งหนึ่งของชายโสดที่ข้ามสะพานแขวนคาปิลาโน หรือก็คือสะพานไม้สูงๆที่มันน่าหวาดเสียวนะฮะได้ติดต่อกลับมาส่วนทางฝั่งชายโสดที่ข้ามสะพานไม้ธรรมดานะครับมีติดต่อกลับมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นดังนั้นเนี่ยดันทันและเอรอนเนี่ยครับก็เลยอธิบายว่าสาเหตุที่เหล่าชายโสดโทรหาหญิงสาวหน้าม้าคนนี้เพราะพวกเขาสนใจในตัวเธอมากกว่าจะรู้ว่างานวิจัยของเธอคืออะไรด้วยซ้ำและสาเหตุสำคัญที่ทำให้ชายโสดในกลุ่มสะพานแขวนสนใจที่จะจีบผู้หญิงคนนี้มากกว่าชายโสดในกลุ่มสะพานไม้ก็เพราะว่าพวกเขาเนี่ยครับเข้าใจผิดคิดว่าความหวาดเสียวจากการเดินข้ามสะพานไม้มาเนี่ยเป็นความตื่นเต้นที่พวกเขามักจะรู้สึกเวลาเจอผู้หญิงสวยๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งว่าความกลัวมันไม่ใช่ความรักเพราะความกลัวและความตื่นเต้นมันก็มักจะคล้ายๆกับความรักเหมือนกันก็คือมันจะทำให้เราหัวใจเต้นแรงเต้นเร็วขึ้นยิ่งไปกว่านั้นนะครับทั้งดันทันและเอรอนเนี่ยก็ยังพิสูจน์ได้เห็นในงานวิจัยของเขาอีกว่าเมื่อทำการเปลี่ยนคนสัมภาษณ์นะครับจากผู้หญิงเนี่ยไปเป็นผู้ชายแล้วเนี่ยทดลองเหมือนเดิมอีกครับโดยแยกเป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกข้ามสะพานสูงให้น่าหวาดเสียวกลุ่มสองข้ามสะพานไม้ธรรมดาเปอร์เซ็นต์ที่ชายโสดจะโทรไปคุยในภายหลังอ่ะมันน้อยพอๆกันละครับกับทั้งสองกลุ่มเลยนะไม่ว่าจะสะพานที่มันเสียวหรือไม่เสียวทั้งเนี่ยอาจเป็นเพราะว่ากลุ่มทดลองที่เป็นผู้ชายเนี่ยไม่ได้ให้ความสนใจในตัวผู้ชายที่เป็นหน้าม้าทั้งเนี่ยที่เปอร์เซ็นต์มันโทรกลับมาเนี่ยน้อยเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวผู้ชายเนี่ยไม่ได้สนใจในในหน้าม้าผู้ชายครับซึ่งการที่พอเปลี่ยนหน้าม้าเป็นผู้ชายแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์การโทรกลับมามันน้อยพอๆกันเนี่ยมันจึงอธิบายได้ว่าหากคนที่สัมภาษณ์เป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายคนโทรกลับมาก็จะมากกว่าบทเรียนจากการวิจัยนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆเนี่ยกำลังมีแผนจะพาคนที่ชอบไปออกเดทแล้วก็ให้เพื่อนๆลองพาเขาไปเที่ยวสวนสนุกหรือพาไปดูหนังที่มันน่ากลัวน่ากลัวนี่มันหวาดเสียวครับแทนการพาไปกินข้าวหรือแค่เพียงเดินห้างกันธรรมดาเพราะโอกาสที่เขาและเธอเนี่ยจะเข้าใจผิดคิดว่าความตื่นเต้นจากการนั่งรถไฟเหาะและการดูหนังเนี่ยมันเป็นความรักก็เป็นไปได้นะเอาละครับวันนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยและถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผมก็จะหาเรื่องเล่าใหม่ๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเรื่อยๆนะครับ